มาดู นะครับคลิปที่2นี้จะเป็นวันที่15 16 17นะครับ15 16 17นะครับ กับคลิปสุดท้ายของบท แรกเทอม2ก็คือเรื่องของเศษส่วนนะครับ จะจบแล้วนะครับเพราะว่า อันนี้จะยากนิดนึงก็ไม่ได้ยากมากนะครับก็มาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่า นะครับอันนี้ครูซื้อขาตั้งกล้องมาใหม่เมื่อวานพัง นะครับมาทำความเข้าใจกันก่อนครับเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เมื่อกำหนดโจทย์ปัญหานะครับการลบจำนวนคละให้ สามารถหาคำตอบพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผล ของคำตอบที่ได้นะครับและรวมถึงแสดงวิธีทำได้ด้วยนะครับ สาระสำคัญของมันหลักๆก็คือการแก้ไขโจทย์ปัญหานั่นแหละนะครับที่ครูเคยบอก เหมือนกับเรื่องของการลบเลย จำไว้การแก้นะครับการวิเคราะห์ วางแผน นะครับประโยคสัญลักษณ์รวมถึง แสดงวิธีทำเป็นลำดับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่นักเรียนจะต้องหาคำตอบมันให้ได้ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ 4 5 อย่าง นะครับ5อย่างเหมือนการลบการบวกทั่วไป มีลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรแตกต่าง นะ มาดู อันนี้คลิปมีไม่เยอะครับ สไลด์นี้มีน้อยนะครับมีน้อยมาก นะครับก็มาดูแม่มีน้ำตาลทราย เศษ9ส่วน10นะครับกิโลกรัมนะครับใช้ไปแล้ว4ส่วน5กิโลกรัม แม่เหลือน้ำตาลทรายอยู่กี่กิโลกรัมก็จะเหมือนลักษณะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี่คือยกตัวอย่างมาให้ดูก่อนทวน เป็นการทวนของเก่าด้วยนะครับให้รู้ว่าที่มาเป็นยังไง นะครับเนี่ยนั่นเป็นการทวน นะครับมันเป็นการทวนของเก่าด้วย นะครับ ทวนให้รู้เนี่ย ไหมส่วนไม่เท่ากันลบกันไม่ได้มันต้องไปทำส่วนให้มันทำไมกันก่อน เท่ากันก่อนนะครับ เห็นไหมจ๊ะ ลักษณะแบบนี้นะครับ เศษ9ส่วน10เศษ4ส่วน10นะครับ ใช้ไปคำว่าใช้ไปก็คือการเอาไปทำอะไร สัมพันธ์กับอะไรครับเนี่ยแม่เหลือ ใช้ไปคือแบ่งออกทำงานไปแล้วเหลือเท่านี้เหมือนแม่มีเงิน10บาทใช้ไป5บาทเหลือกี่บาทเนี่ยอย่างนั้นแหละครับ เทียบเคียงกันง่ายๆตัวเลขเล็กๆนะครับถ้าเราสงสัยกับเรื่องเศษส่วน เราไม่มองเป็นตัวเศษส่วนก็ได้นะครับตัวเนี้ย เรามองว่าแม่มีน้ำตาลทรายอยู่9กิโลกรัม นะครับใช้ไป4กิโลกรัม ใช้ไปก็คือหายไปนั่นเอง นะครับก็ไปทำยังไงครับมี9ใช้ไป4เนี่ยมีอยู่9นะครับใช้ไป4ก็เหลือ5นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับวิธีการคิดง่ายๆไม่ยากนะครับ มาดู นะฮะ แม่มีน้ำตาลทราย9ส่วน10นะครับใช้ไป4ส่วน5เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำ5ให้เท่ากับ10ด้วยการเอาอะไรไปคูณ2คูณทั้งบนคูณทั้ง ล่าง ก็จะเท่ากับ8ส่วน10เห็นไหมครับ เท่ากับ8ส่วน10ทีนี้9ลบ8เหลือ1ฮะ นี่ที่มา เพราะฉะนั้นน้ำตาลทรายเหลือเท่านี้1เศษ1ส่วน10เห็นไหมครับไม่ยากเลย ต่อไปมาดูฮะนี่ฮะเนี่ยครับจำนวนคะมาแล้ว เห็นไหม มาดูริบบิ้นเส้นหนึ่งยาว1เศษ1เข้าไปครับริบบิ้นเส้นหนึ่งยาว1เศษ4ส่วน5เมตร ตัดไปเศษ4ส่วน10เมตรจะเหลือริบบิ้นยาวเท่าไหร่ ตัดไปก็คือใช้ไปนั่นเองสัมพันธ์กับอะไร สัมพันธ์กับเหลือ เนี่ย สัมพันธ์กับเหลือ นะครับเอามาสัมพันธ์กันก็ลบนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามจะเหลือริบบิ้นยาวกี่เมตรสิ่งที่โจทย์บอกคือริบบิ้นเส้นหนึ่งยาว1เศษ4ส่วน5เมตรตัดไปใช้เศษ4ส่วน10เมตรนะครับริบบิ้นเส้นหนึ่งยาว1เศษ4ส่วน5เมตรต่อไปจากการทำตรงนี้ให้เป็นจำเศษเกิน1คูณ5เป็น5นะครับ5ไปบวก4เป็น9 9ส่วน5นะครับลบเศษ4ส่วน10ไม่ยากครับ มี2อย่างคือ ตัด10ให้เหลือ5กับทำ5ให้เท่ากับ10นะครับก็ แม่2ฮะ2 1 2 2 4 2 5 10ลบกันเหลือ7ส่วน5 5ไปหาร7ได้เท่า1นะครับ4อ่ะทีนี้มาดู ครูใช้อีกวิธีหนึ่งดีกว่าน่าจะได้ตรงกันเลย วิธีนี้ไม่ตรง แต่ว่าจะทำให้พวกเธองงด้วย ครูใช้คูณดีกว่าไว้เอาคูณดีกว่า คราวนี้ก็เท่ากับ18ส่วน10เอา2ไปคูณตัวเนี้ย คูณ2นะครับเอา2ไปคูณตัวนี้นี่ คูณทั้งบนคูณทั้งล่างนะครับ ก็จะได้เท่ากับ18ส่วน10ลบเศษ4ส่วน10ก็จะเหลือเท่ากับ14ส่วน10 10หาร14ทำให้เป็นจำนวนคละนะ ได้ครับ1เป็น10เห็นไหมฮะ ลบกันเหลือ4เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ1เศษ4ส่วน10นะครับ ตรงเป๊ะเห็นไหมถ้าใช้วิธีนี้ตรงเป๊ะเลย ถ้าแบบครูเมื่อกี้ตัดก็ได้อยู่นะครับแต่ถ้าตัดปุ๊บจำนวนคะตรงนี้จะไม่เท่ากับตรงนี้นะครับจะต้องเป็น5นะครับมันจะต้องเป็นส่วน5นะ โอเค เอ๊ะไม่ยากเชื่อครูยัง คือลำดับขั้นแรกคือนักเรียนเจอตรงเนี้ย จำนวนคะนักเรียนต้องแปลงให้เป็นเศษเกินเสียก่อน จำไว้ให้ถนัดใจแต่โจทย์ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราดู แต่ต้องให้เรารู้ว่าเราต้องทำให้เป็นเศษเกิน เมื่อทำเศษเกินเสร็จปุ๊บมาดูดิครับส่วนไม่เท่ากันทำส่วนให้เท่า กันนะครับ ต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่ง อรสามีกระดาษกาวยาว1เศษ8ส่วน10เมตรใช้งานไปแล้ว1เศษ3ส่วน5เมตรอรสาเหลือกระดาษกาวเท่าไหร่นะครับ วิธีการครับ แม้1กับ1ลบกันเหลือ0อยู่แล้วครับแต่ตรงนี้ปัญหาคือนี่ กับ5เห็นไหมไม่ทำการวันนี้ตัดปัญหาเลยทำให้เป็นเศษเกินได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ18 18มาจากไหน18มาจากนี่ครับ1คูณ10เป็น10 10บวก8เป็น18เพราะนั้นได้18ส่วน10ลบ1คูณ5เป็น5บวก3เป็น8ส่วน5เท่ากับ ทำ5ตัวนี้ให้เป็นส่วน10เอา2ไปคูณก็จะได้เท่ากับ18ส่วน10ลบ16ส่วน10ถามว่า16ส่วน10มาจากไหน ตัวนี้มาจากไหน16ส่วน10เนี่ย มาจากนี่ คูณกับอะไร คูณกับ2 เพราะครูต้องการทำ5ตัวนี้ให้เป็น10เห็นไหมครับครูต้องการทำ5ตัวนี้ให้เป็น10ครูเลยต้องเอา2ไปคูณกับ5เป็น10ถ้าคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนเพราะฉะนั้นข้างบน2คูณก็ได้16 2 8 16 2 5 10นี่ลบกันเท่ากับ เหลือเศษ2ส่วน10เห็นไหมครับง่ายๆ เหลือเศษ2ส่วน10เห็นไหมจ๊ะ แค่นี้เองนะครับ ขั้นตอนคือเราต้องการทำ นี่ก่อนครับจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเถอะก่อนนะครับ ด้วยการเอา1ไปคูณกับ10นะครับคูณได้เท่าไหร่ไม่รู้เอาไปบวกกับ8นะครับจะได้เท่านี้ อย่างเงี้ย1คูณ10เป็น10บวกกับอีก8เป็น18ตัวส่วน10คงที่ไว้ไม่ต้องยุ่ง ต่อไป1คูณ5เป็น5บวกกับอีก3เป็น8นี่ครับได้8ส่วน5เมื่อได้แล้วจำนวนเศษเกินแล้วเอาดูครับ5กับ10ไม่เท่ากัน เอา5ให้เป็น10นะครับเอาส่วนตัว5ตัวนี้ให้เป็น10ด้วยการเอา2ไปคูณ นะครับเอา2ไปคูณมันก็จะได้เท่ากับ5คูณ2เป็น10 2คูณทั้งบนและล่างนะครับ2เนี่ยจำเอาไว้ดีคูณทั้งเศษและส่วน2คูณ8เป็น16เห็นไหมครับ จบแล้วได้มาที่อยู่ที่แค่นี้ฮะ เห็นไหมครับ16ส่วน10เพราะฉะนั้น18ลบ16เหลือเศษ2ครับส่วนเท่าเดิมไม่ต้องมายุ่งกับมัน โอเคไหมครับ เนี่ยลักษณะงานมีแค่นี้นะครับเพราะนั้นให้ทำหน้า19นะครับ เพราะนั้นให้ทำหน้า19ให้ทำหน้า19นะจ๊ะ คณิตศาสตร์ป .4 นะจ๊ะ เนี่ยแบบฝึกหัด โอเคนะครับ อย่าลืมที่นัดไปด้วยล่ะนะครับวันอังคารที่14ห้อง 4/2 นะ วันจันทร์ที่13 4/1 17:30 นะครับเดี๋ยวจะแจ้งลงรายกลุ่ม อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากคุณแม่เปิดโทรศัพท์รอไว้ด้วยเลย นะครับพบปะพูดคุยกันหน่อยนะครับก็จะถามไถ่อันไหนไม่เข้าใจในเรื่องบทเศษส่วน ก็ซักถามสอบถามให้เด็กสอบถามได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาอธิบายกัน ดีไหมครับโอเคนะครับตามนี้ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ